สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ พิเศษที่ สิบห้า นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ ก็วันนี้ก็ไป ดูพระมานะครับ ไปดูที่ใหม่มานะครับ พอดีว่า ก็ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้อะไรนะครับ ได้มานิดหน่อยนะครับ ก็เลยเอามารวมกับของเก่าชุดเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ นี่นี่วันนี้ก็อากาศหนาวๆวันฝนตกนะครับ ก็เลย ไปได้แค่นิดเดียวนะครับ ไปได้ไม่ทั่วนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาเริ่มกันนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ เจ็ดชั้นนะครับ วัดเกตชโยนะครับ องค์นี้ก็เป็นสภาพสึกนะครับ สึกมาแล้วนะครับ ตรงตรงตรงนี้ที่เป็นรอยๆนี่คือ เป็นรอยแบบว่านหลุดไปนะครับเนี่ย เหมือนมีเศษว่านหลุดไป ก็เลยทำให้เป็นรอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็สึกไปนะ ให้ดูเนื้อนะครับ อุ๊ย ขออภัยนะครับ ตรงนี้ก็มีรอยว่านติดอยู่ตรงนี้นะครับ น้อยๆเนี่ยนะครับ เนี่ย เนี่ย ยาวๆ ตรงนี้เป็น เอ่อ เศษมวลสารต่างๆนะครับ สึกแล้วนะครับ มวลสารจัดจ้านพอๆกับวัดระฆังเลยนะครับ องค์นี้นะ องค์นี้ขอ สามร้อยห้าสิบ นะครับ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นของวัดระฆังนะครับ แต่ว่า สึกมากนะครับ เนื้อจะยุ่ยๆเลยนะครับ เนื้อแกร่งเนี่ยไปยุ่ยๆไปเลยนะครับนี่ พื้นหลังแตกลายงาไปแล้วนะครับ สวยนะครับ องค์นี้สวยมาก ดูดูด้านหลังกับด้านข้างนะครับนี่ มวลสารเป็นก้อนเลยนะครับ สวยมากนะครับนี่ หลังก็ยังสวยอยู่นะครับ วัดระฆังองค์นี้นะครับเออมี ขอบังคับพิมพ์ ตรงนี้หน่อยนึง ตรงนี้ขึ้นไว้นิดนึง องค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ มีลักเก่านะครับเนื้อเหลืองนะครับองค์นี้นะ พระไม่ค่อยสวยนะครับพิมพ์ทรงไม่ค่อยสวยนะครับ ได้ความเก่านะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานเซมนะครับ พิมพ์ทรงก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูเนื้อกันนะครับ องค์นี้องค์นี้ขอห้าร้อยนะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระรอดนะครับ องค์นี้เนื้อสวยมากนะพระรอดองค์นี้นะดูหลังนะครับเนียนๆนะครับ เนียนๆเลยนะครับเนี่ย ต้องปัดฝุ่นแล้วก็ล้างดูนะครับถึงจะรู้นะครับ ถึงจะเห็นรอยขีดแต่ว่าองค์นี้สวยนะ รอยขีดตรงฐานนี่สวยเลยนะ ตรงฐานตรงนี้ นี่ ตอนก็ดึงขึ้นจากบล็อกนะครับเขาจะ มันจะเป็นรอยคูดตรงแถวๆนี้ ตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นหลักเลยตรงเนี้ย พระรอดมหาวันนะครับ ส่วนเรื่องพิมพ์เนี่ยผมไม่ทราบนะว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ พระรอดมหาวันตรงนี้ขอห้าร้อยนะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อทองแดงนะครับ เสียนเงาะนะครับหลังยันดูเป็นสายใต้นะครับ องค์นี้ผมดูเป็นสายใต้นะครับ ส่วนตัวก็ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะเพราะว่าทางใต้เราเอ่อไม่ได้ไปคุกคีนะครับ ส่วนใหญ่เราจะ รู้จักแต่พระภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือมากเอ่อภาคมากกว่านะครับภาคตะวันออกอะไรเงี้ยพอรู้บ้างนะครับ แต่ถ้าไปทางทางทางใต้เลยนี่รู้แค่ไม่กี่องค์เองนะครับ ปิดตานะครับองค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนื้อย่นย่นนะครับองค์นี้นะนี่ เห็นเนื้อแล้วซึ้งใจดีจังนะครับเนี่ย
เร็วที่สุดนะครับหนึ่งร้อยเมตร แล้วก็
คลิปนี้นะครับมีพระประมาณ สามสี่ ที่นะมารวมกันนะครับพอดีว่าวันนี้ไปแล้วได้เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้เยอะนะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเนื้อทองผสมนะครับองค์นี้นะครับ ผมขอสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหรียญจอบนะครับ จอบเล็ก พิมพ์แข้งติดนะครับ เออแล้วองค์นี้เนื้อจะพุนๆหน่อย แข้งติดตรงนี้ตรงนี้นะครับ แต่ยังถือว่าพอสวยนะครับ มีตรงหน้าอกมีรูเหมือนเหมือนมี ขี้เบ้าติดออกมาเนี่ย แคปรูปได้เลยนะครับแคปรูปได้เลยนะ เผื่อพี่ท่านใดแบบว่า จะให้ถ่ายรูปนะแคปรูปไปเลยนะครับบางทีผม ติดธุระอาจจะไม่สะดวกถ่ายรูปให้นะครับ องค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อหลังวัดสามเรือนนะครับ พระครูรังสีนะครับ ธรรมปะโพนะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่นะ เลี่ยมเก่ามาเลยนะครับ บ้านๆนะครับ องค์นี้ขอสามร้อยนะครับ สามร้อยนะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อโซนกะลานะครับ ผงคุกลัก สวยนะครับ ผงคุกลักแล้วก็มาชุบลักอีกทีนะครับแต่เป็นลักบางๆนะมีปิดมีปิดทองนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะ ปิดทองแถวๆนี้นะครับ องค์นี้ขอขอสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ หลังแบบนะครับ เป็นผงคุกลักครับ ผงคุกลักองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ปิดทองเก่านะครับ ขอสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เป็นพิมพ์ต้อนะองค์นี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับจะเล็กๆหน่อยนะครับ องค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระผงนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ กุศลเล็กนะครับ เนื้อยังกับวัดระฆังนะครับลงรักปิดทองนะครับ องค์นี้เอา ขอหกร้อยนะกันนะครับหกร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ ปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะครับ หลวงพ่อเนียมนะครับ คาบไข่ขึ้นนะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ปัดออกนะครับ พระวางรวมๆกันนะครับ มานานนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเนียมนะครับ ขอสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เหมือนพิมพ์พระรอดนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นพิมพ์กลางนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์กลางนะครับหน้ากลมนะ พิมพ์กลางมีก็ก็แยกกันหลายบล็อกนะพิมพ์กลางหน้ากลมหน้าใหญ่นะครับ หน้าใหญ่พิมพ์กลางหน้าใหญ่หลายหลายจุดนะครับ แล้วก็พิมพ์ใหญ่ไปเลยนะครับ แยกบล็อกกันกันหลายบล็อกนะครับ เนื้อว่านนะครับ องค์นี้เอาเอาขอห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ